คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าจักรวาลคืออะไรที่ไกลตัว เป็นสิ่งที่กว้างใหญ่และลึกลับ แต่จริงๆ แล้วจักรวาลนั้นอยู่ในตัวเราทุกๆ คน ไม่ใช่สถานที่ แต่คือสภาวะของความเป็นไปได้ทั้งหมด ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นถูกเก็บไว้ในสนามจักรวาลนี้หมดแล้ว และจิตไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อารมณ์ แต่คือหน่วยที่รับรู้ได้ถึงพลังงานละเอียดที่สุด จิตบางชั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลของจักรวาลได้เลย แต่จิตชั้นนั้นจะถูกกลบด้วยเสียงดังของชีวิตประจำวันลงซะก่อน จักรวาลนั้นไม่เคยปิดกั้น แต่เราต่างหากที่ยังเข้าไม่ถึงชั้นลึกของจิตที่สามารถจะสื่อสารกับจักรวาลได้ หากใจเรานิ่งพอและโปร่งที่จะไม่เอาอัตตาไปบิดเบือนคลื่นนั้น เราก็อาจจะรับรู้คลื่นของจักรวาลได้ และเมื่อคุณฟังคลื่นนั้นบ่อยขึ้น จิตจะค่อยๆ ปรับตัวให้ตรงกับคลื่นของจักรวาลโดยธรรมชาติ และเมื่อคลื่นตรงกัน คุณจะไม่ต้องถามอะไรอีกเลย เพราะจิตนั้นจะรู้ได้เองโดยที่ไม่ต้องคิด